ที่ท่านพูดกันถึงมาเมื่อจะเป็น ท่านปึ้งก็ดีหรือท่านปูก็ดีหรือดอกไม้ก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้สรุปอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็จะเบื่อถามว่า มองเข้าไปในกระทรวงแล้วเป็นยังไง มองแล้วมันไม่สามารถจะเห็นภาพ เหมือนเมื่อสมัยก่อน ที่พวกผมยังทำงานกันอยู่ครับ มันเป็นภาพที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า อายุมันทักจะสั้นลงซะมั้งนี่ ดูผลงานแล้วกันครับ แต่ก่อนประเทศไทย ไม่ใช่คุยครับ เราเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน เวลานี้เราก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ แต่ในด้านลบครับ ท่านไปดูแล้วกัน การคอร์รัปชันทั้งหมดเนี่ย ประเทศไทยแซงเข้าไปหมดแล้วครับ มันเกิดขึ้นจากใครอย่างไรแค่ไหน พี่น้องทุกคนรู้ดีกันอยู่ใช่ไหมครับ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะเมื่อรู้กันอยู่แล้ว มันจะน่าทนด้านกันไปถึงไหน
ก็ชัดเจนนะฮะ นี่คือภาพรวมๆพี่น้องครับส่วนความล้มเหลวยังไงยังไงนั้นนี่นะผมคิดว่าโอกาสดีๆเดี๋ยวค่อยมาวิสัชนากันใหม่เพราะมันล้มเหลวมาก นะฮะนอกจากล้มเหลวแล้วนี่ นะท่านพจน์บอกว่ามันยังเลอะเทอะด้วย นะฮะสกปรกโสมมด้วยนี่ผมแถมอีกต่างหากพี่น้องครับเห็นด้วยไหมครับ อ้าว มาถึงเรื่องใหญ่ เวทีนี้ก็พูดกันบ่อยใครไม่พูดเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะเชย คือการที่อ้ายปึ้งนะครับผมดกๆหรือหัวล้านพี่น้องครับ <laughs> สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนี่แหละครับ เป็นรัฐมนตรี นะฮะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องจารณายเรื่องหนังสือเดินทางอะไรต่างๆแต่ว่าเร็วๆนี้ที่วิจารณ์กันมากคือการที่เอ่ยปากข่มขู่ว่าจะเชิญ UN มาให้เจรจายุติความขัดแย้งในประเทศไทย นะครับ ล่าสุดนี้เห็นว่าทำหนังสือถึงสถานทูตต่างๆเชิญทูตมาประชุมครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้พูดจาพูดเจออะไรกันบ้างเราไม่ทราบพี่น้องครับ แต่เราเดาได้ว่าทิศทางเขาเป็นอย่างนั้นแหละครับก็คือปกป้องระบอบทักษิณคงจะใส่ร้ายมวลมหาประชาชนอย่างรุนแรงนะครับคำถามก็คือว่าการที่เขาจะลาก UN เชิญบันคีมูลมาให้มาเป็นตัวกลางตัวยุติปัญหาในประเทศเรานี่ เราควรจะพูดถึงไอ้นายปึ้งไอ้ปึ้งยังไงดี ท่านธวัชชัยก่อนนะฮะ
นายบันคีมูนเนี่ยแหละครับนายบันคีมูนนี่เป็น ชาวเกาหลีใต้นะครับ
ครับ
แล้ว เกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือเนี่ยเขารบกันมา60เป็นศัตรูกันนะฮะ61 ปีแล้วนะครับ นายบันคีมูนยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้เลยแล้วจะเชิญนายบันคีมูนมาแก้ปัญหาให้ไทยได้อย่างไงครับ นะครับ
<laughs>
ก็ พอดีผมเพื่อนผมนะครับ เขาไลน์มานะครับผมจะอ่านให้ฟังนะฮะ เขาบอกว่า My friend at the United Nations just called to tell me that Surapong is now the laughing stock of the international community, and they feel very sorry for Thailand to have such an imbecile for foreign minister. ผมจะแปลให้ฟังนะครับ เขาบอกว่า เพื่อนนะฮะ เดี๋ยว เพื่อนที่UN โทรมาถึงเพื่อนผมคนนี้นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะฮะบอกว่า สุรพงษ์น่ะ ขณะนี้เป็นที่ คนก็หัวเราะเยาะกันนะครับเป็นที่หัวเราะเยาะกัน ในวงการระหว่างประเทศนะฮะ และ พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่านะครับรู้สึก เสียใจสำหรับประเทศไทย ที่มี ไอ imbecile เนี่ยนะ imbecile เนี่ย
แปลว่าอะไรฮะ
ผมก็ไม่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่ากับ น้องตันนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะแปลให้นะครับมีเนี่ย such an imbecile for รัฐมนตรีต่างประเทศ ผมก็ไปเปิด dictionary นะครับไปเปิดพจนานุกรมภาษาอังกฤษไอ้ imbecile นะครับมันก็แปลว่าอย่างนี้นะครับ A person exhibiting a degree of mental deficiency between that of an idiot and the moron นะฮะ ก็คือ
<laughs>
บุคคล ที่มีนะฮะผมไม่ได้ว่าท่านนะท่านปึ้ง นี่อันนี้นี่จาก dictionary นะครับจริงๆท่านไปเปิดดูได้นะครับคือ บุคคลซึ่งมีไอ้ สมองเนี่ยนะฮะมันสมองเนี่ย มันขาดหายไปนะฮะ
ทำไมครับ
ระหว่าง ความเป็น idiot ฮะกับความเป็น moron เดี๋ยว moron นี่เอาละแปลไม่ได้แล้วผมก็ไปหาอีกนะฮะ ไอ้ moron นี่แปลว่า a very foolish or stupid person ก็คือ พูดง่ายว่างี่เง่าอะครับ นะ
<laughs>
รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกภาษาเหนือจะสรุปว่าจาดเหงาอะนะฮะอะไรทำนองเนี้ย นะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับหัวล้านนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวกับหัวล้านนะครับไม่ได้ว่าท่านจริงๆนะฮะอันนี้อยู่ใน dictionary เลยนะฮะแล้วก็เพื่อนส่งมาให้จริงๆครับ
เรื่องโง่เรื่องฉลาด อ่า อ่า ก็คือเป็นที่หัวเราะเยาะของเพื่อนของนานาประเทศ
ใช่ครับ
อืมนะฮะ อ้าวท่านปรีชา
ผมชักสงสัยแล้วนะฮะ สงสัยในข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศนะ ว่าจะเป็นผู้วางยาคุณปึ้งหรือเปล่า
วางยา
วางยาคุณปึ้งนะคือชักสงสารคุณปึ้งขึ้นมาละ ผมใจอ่อนนะ
วางยาตรงไหนฮะท่านปรีชา
คือปล่อยให้คุณปึ้งทำอะไรบ้าๆบอๆทำไปได้
อ๋อเหรอ
ผมว่านะผมสงสัยนะเดี๋ยว นะคุณปึ้งจะทำอะไรมันบ้าบอๆจะด่าศาลรัฐธรรมนูญด่าอะไรปล่อยให้มันด่าไป นะ
นิสัยเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ต้องท้วงนะข้าราชการเสไม่ต้องท้วงนะปล่อยก็ทำไปบ้าๆบอๆทำไป นะมันก็เป็นการวางยานะ
แล้วตกลงเรื่อง UN นี่ท่านปรีชาคิดยังไงฮะ ที่เขาจะเอา UN มาเป็นกรรมการกลาง ยุติโอ้โหจะเกิดสงครามกลางเมืองยุติความขัดแย้งไปไกลแล้วเชิญบันคีมูลมาดีกว่า
ผมว่าจะเก่งมากนะคิดขึ้นมาได้ นะคือมันไม่มีใครเขาทำกันนะ เป็นคนแรกที่ทำนะ นะ
คิดได้ยังไงคะ
ไม่มีประเทศไหนที่ก็ทำกันนะมีแต่เขาจะไม่อยากให้ยูเอ็นเข้ามายุ่งกิจการภายในนะฮะแต่ไอ้นี่พยายามจะเชิญเข้ามาเชิญเข้ามา
หรือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของที่เขากลัวกันนะพี่อ้อยท่านทูตเพ็ญโฉมนะฮะ ก็คือที่เขาบอกว่าทักษิณนี่พี่น้องครับ เกงโยนาอย่างหนึ่งที่ผ่านมาคือใช้ยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศ แปลว่าเอาข่าวของเมืองไทยไปให้ข่าว นานาสากล หลายประเทศแล้วให้ข่าวในทางที่เขาเป็นคุณกับเขาเสียหายกับบ้านกับเมืองแต่เขาเอาแต่ได้ แล้วก็ตีเข้ามาข่าวนี้ก็บีบคนต่างประเทศได้ยินเหรอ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  จะเกี่ยวกับตรงนี้ไหม
มันเท่ากับขายชาติเลยฮะแบบนี้
อ๋อ ท่านคิดว่าไม่ จะเกี่ยวไหมท่านปรีชา
ขายเกียรติยศของประเทศชาติ นะฮะแสดงให้เห็นว่าคนไทยนี่มันโง่เขลาด้วยนะ
เหรอฮะ
ขายหมดเลยอ่ะมีอะไรขายทุกอย่างนะขายทรัพย์สินขายอะไรหมดเลย
เอาท่านธวัชชัยจะขอแทรกเรื่องโลกล้อมประเทศนะฮะ
ที่จะไปเชิญบันคีมูลมาเนี่ยนะครับ ผมก็ไปเอากฎบัตรของสหประชาชาติมานะครับ เอาหมวดที่หนึ่งเลยนะฮะความมุ่งประสงค์และหลักการของสหประชาชาติเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่2ข้อนะข้อหนึ่งก็มีอยู่4ข้อเล็กนะฮะข้อ2เนี่ยนะครับ ข้อ2เนี่ยนะฮะในข้อ7นะฮะของข้อ2เนี่ย เขาแปลว่าไม่มีข้อความใดในกฎบัตรฉบับปัจจุบันจะให้อำนาจแก่สหประชาชาติ เข้าไปแทรกแซงในเรื่องซึ่งโดยสาระ สำคัญแล้ว ตกอยู่ในเขตอำนาจภายในของรัฐใดๆเป็นเรื่องภายในของเราครับจะไปเชิญขึ้นมาได้ไงมันขัดกฎบัตรครับ
ครับครับเอาจอดป้ายยังไม่จอดป้ายเดี๋ยวไปที่ท่าน พจน์ก่อนเรื่องนี้คิดยังไงครับเรื่อง จะเชิญ UN มาหรือรวมทั้งที่เคลื่อนไหวกันวันนี้
สรุปครับ ง่ายๆ คนไทยเราพูดกันมานานแล้วครับ ชักน้ำเข้าลึก ชักศึกเข้าบ้าน ชักหัวล้านเข้าเมือง
<laughs>
ไอ้เงี้ยว
โอ้โห
ผมก็ได้แค่นี้ครับ
โอ้โหสั้นๆได้ใจความอ้าวถ้างั้นมาที่ทูตอ้อยครับมองยังไงเรื่องนี้ลอง
ในฐานะที่ดิฉัน เคยถูกยืมตัว จากกระทรวงการต่างประเทศไปปฏิบัติงานอยู่ที่สหประชาชาติ ESCAP กรุงเทพโดยสัญญาจ้าง จ่ายโดย UN นะคะเป็นตำแหน่ง Professional Staff นะคะ ดิฉันอยากจะขอร้อง ที่ปรึกษาของ ไอ้ปอบผีฟ้า นะคะเพราะว่า ตัวนายกก็เป็นอีปอบไปแล้ว ไอ้ปึ้งก็ต้องเป็นปอบผีฟ้าเหมือนละครหรือยมพบาลเจ้าขานะคะ แล้วก็เติมเขี้ยวให้มันหน่อยนึงมันจะได้ดู แมนขึ้น แล้วการแต่งตัวบุคลิกเนี่ยนะคะสโลสุดๆเลย เชยยิ่งกว่า ใครในต่างจังหวัดชาวไร่ชาวนาเขายังแต่งตัวดีกว่ามันอีกเลยค่ะ ดิฉันอยู่ที่นิวยอร์ก ต้อนรับท่านเปรมตินสุรานนท์มา3 ครั้ง speech ของท่านใน UN ท่านได้ทำงานอย่างแข็งขัน ในสมัยท่านอนันต์ปัญญารชุนก็สร้างชื่อเสียงนะคะหม่อมหลวงพีรพงษ์เกษมศรี ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้ว ท่านเป็นผู้ที่นำประเทศไทยก้าวขึ้นสู่ระดับโลกโดยเป็นที่ยอมรับของสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Chairman of the Security Council นะคะบัดนี้นะคะดิฉันเกษียณออกมาดิฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์ณตอนนั้นนะคะท่านสิทธิ์เสวตศิลาดิฉันก็เคยเป็นเลขาท่านนะคะดิฉันอยู่ในทีมเลขารัฐมนตรีมา2 คนคนหนึ่งเป็นนักการเมืองมาจากข้างนอกก็คือท่านสิทธิ์อีกคนหนึ่งเป็นข้าราชการก็คือท่านดร.อุปดิษฐ์ปาจาริยางกูล ดิฉันเป็นหน้าห้องมาทั้งสองคน นะคะดิฉันสามารถเปรียบเทียบแม้ว่าดิฉันจะไม่ได้อยู่ในกระทรวงแต่ลูกน้องดิฉันบัดนี้เป็นรองปลัดกระทรวง3 คนเป็นอธิบดีไม่รู้กี่คนนะคะ ดิฉันรู้ภายในทั้งนั้น ว่ามันห่วย double ห่วย triple ห่วยนะคะ ไอ้ thank you three time เนี่ยไม่ต้องมาพูดเลย ออกไปอย่างเดียวค่ะ
ตกลงเรื่อง UN ท่านทูตอ้อยังไม่ได้ตอบนะ
ตอบค่ะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ไงคะ การแต่งตัวก็เสลอนะคะแล้วยิ่งตอนที่ไปเฮกตอนที่เรื่องเขมรท่านจำได้ไหมคะ มีการออกแถลงการอย่างหน้าตาเฉยเลยนะคะบอกว่าจริงๆไม่ได้อยากไปหรอกเพราะว่าผมมาฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่อง นะคะ ไม่งั้นคุณมารับงานหน้าที่นี้ทำไมถ้าคุณตอบอย่างนี้ แม่ก็เสียหายหลายแสนแล้ว พอไปถึงก็นั่งเป็นเจเวตนะคะเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องค่ะเขามีภาษาให้ฟังคลิกตามภาษา UN 5 ภาษานะคะแม่งฟังไม่ออกเลยสักภาษาเดียว แล้ว ภาษาอังกฤษก็ยังเคยพูดเองบอกเองว่าพ่อมันไม่ได้แต่งงานกับเมียฝรั่งก็เลยพูดอังกฤษไม่ได้ แล้วยังจะหน้าด้านอยู่กระทรวงได้ยังไง
โอ้อากาศเริ่มร้อนผมรู้สึกร้อนมากนะนี่
เอ๊ะแต่น่าสงสัยนะครับเขาจบมาจากอเมริกานะครับเขาไปเรียนจบปริญญาตรีนะฮะ
<laughs>